วันนี้ผมก็จะมาเปิดกล่อง รางวัล login 30 วันครับ ไม่ใช่ 30 วันสิ28 วัน เนี่ยกล่องไอ้ตัวนี้ครับเนี่ย login box ผมก็จะมาเปิด ในวันที่ 29 นี่แหละ รับปุ๊บเปิดปั๊บเลย ซึ่งเดือนก่อนหน้านี้ผมลืมเปิดนะครับ หายหมดเลย ผมลืมดูวันที่ข้างบนด้วยนะวันที่ อันนี้หมดวันที่ 6 เดือน เอ้ยไม่ใช่สิวันที่ 29 เดือน มิถุนายนโอ้ มาตั้งอะไรกับหัวกับหางเนาะ มันไม่ใช่ประเทศเกาหลีนะที่ตั้งกับหัวกับหางเนี่ย งั้นเปิดเลยดีกว่า เอามาเปิดมีอยู่แค่4 กล่อง ทำไมคนถึงถามหาซื้อชุดตัวนี้ กันนักกันหนาเนี่ย ผมไม่ขายครับถ้าผมขายผมจะเอาอะไรใส่ ผมจะเอาอะไรใส่เนี่ย เขาเข้าใจว่าท่านอยากได้แต่ว่านั่นแหละ ถ้าผมขายแล้วผมก็ไม่มีอะไรใส่อยู่ดีไง เสียแม็กไปด้วยโอ้เสียดายแม็ก2ด้วย โอ้ งั้นเปิดครับ4 กล่องนะครับกล่อง login ของเดือน มิถุนายน เปิดแม่งรวดเดียวเลย โอเคปีกหุ่นยนต์ก็มาทุกงานครับ HP Potion ขายไม่ได้ จบแล้ว ยา Attack หรือยา Magic ขายไม่ได้ก็ ใส่ดีกว่า ใส่เท่ดีกว่า มันก็แย่อยู่4 กล่องก็นั่นแหละครับมันไม่ได้เลยที่ขายได้เลย เห็นเขาเปิดได้เจาะแดงนะมั้ง ถ้าผมได้เจาะแดงผมก็เจาะชุดดีกว่า เอาเจาะเอามัน เป็นผูกมัดเนี่ยหินเจาะจากกล่องหิน เจาะมันก็ไม่เพิ่มอยู่ดีนะไม่ได้ ใส่ใบออฟใบอะไร งั้นผมก็ พอดีกว่า ตรงนี้ไม่ต้องสงสัยครับนี่มันจะเป็นโอ้ไม่ได้ เป็น บั๊กแผนที่ครับ มันสามารถขึ้นสูงได้เลยแต่ว่าผมไม่ขึ้นดีกว่า แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ พรุ่งนี้ปิดเซิร์ฟน่าจะปิดเซิร์ฟมั้งวันพฤหัสเนี่ย ปิดเซิร์ฟเอาของใหม่เข้ามา ขอให้เป็นกิจกรรมตีบวกอย่างนะ ก็ดีนะถ้ามาก็ดี ถ้ามาก็ราคา M ก็ โอ้โหโหดร้ายทารุณมาก ราคา M ตอนนี้ หรือว่าราคา M ก็มันไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าราคาหิน ขายหินบวกอยู่โอ้ยขายก็ไม่ออก แล้วงั้นผมก็ไปดีกว่า มันแต่ว่าโม้มันอันนั้นอยู่ดิ